คุณผู้ชมคะจากกรณีโมเมนต์หาดูยากก่อนหน้านี้นะคะที่ทางด้านบอสใหญ่ของเวทีมิสแกรนด์นะคะอย่างบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลที่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ ไอ จี Story นะคะแสดงความยินดีค่ะกับวิกตอเรียเคียนะคะสาวงามตัวแทนจากเดนมาร์กที่คว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสี่ ไปครองได้สำเร็จซึ่งเหตุผลนะคะที่ทางด้านของบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลได้มีการออกมาโพสต์แสดงความยินดีแบบนั้นก็เพราะว่าเธอนะคะเคยเป็นศิษย์เก่าของเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ที่จัดประกวดนะคะที่อินโดนีเซียโดยในปีนั้นเนี่ยทะลุผ่านเข้ารอบมาได้แค่ ยี่สิบ คนสุดท้ายเท่านั้นซึ่งเมื่อทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้แสดงความยินดีนะคะข้ามเวทีก็ทำเอาแฟนนางงามนะคะรวมถึงชาวเน็ตต่างฮือฮากันหนักมากนะคะเรียกได้ว่านี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์คุณผู้ชมคะที่หาดูยากเอามากๆจริงๆเลยแหละค่ะและล่าสุดนะคะทางด้านฝั่งของแม่ปุ้ย TPN นะคะหรือว่าแม่ปุ้ยปิยพรค่ะก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะและมีการเผยถึงทางด้านของบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลด้วยเหมือนกันซึ่งนะคะก็คือว่าแม่ปุ้ยเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์นะคะที่เดินทางกลับมาจากเม็กซิโกร่วมกันกับโอปอลสุชาตานะคะและบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์เองเนี่ยทางด้านแม่ปุ้ยนะคะก็ได้เผยถึงบอสณวัฒน์จากที่ทางด้านฝั่งของบอสณวัฒน์นะคะได้มีการออกมาส่งความห่วงใยนะคะแสดงความยินดีกับ Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ คนล่าสุดที่เป็นสาวงามจากเดนมาร์กซึ่งแม่ปุ้ยก็เผยนะคะคุณผู้ชมคะว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะจริงๆเราก็พูดตรงนี้เลยว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมาช้านานมากแล้วแกนะคะก็ทำอะไรของแกแบบสุดเพราะนั่นนะคะปุ้ยมองว่ามันดีนะคะที่ได้เห็นเวทีของคนไทยกล้าแกร่งขึ้นทุกวันนะคะแม้กระทั่งเวทีของพี่ณวัฒน์เองเวทีมิสแกรนด์นะคะต่างชาติที่เราไปเจอเนี่ยเขาก็พูดถึงหมดนะคะเขาก็เรียกว่าเป็นแกรนด์สแลมจริงๆก็ยินดีด้วยนะคะแล้วแกก็ทำสุดๆคุณผู้ชมคะนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของแม่ปุ้ยปิยพรนะคะหรือว่าแม่ปุ้ย TPN ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์และได้มีการเผยถึงนะคะทางด้านฝั่งของบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลเจ้าของเวทีมิสแกรนด์นั่นเองค่ะซึ่งนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพที่ดีเอามากๆนะคะของผู้นำสองเวทีนะคะอย่างแม่ปุ้ยและบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลกันเลยทีเดียวค่ะก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวเวทีการประกวดนางงามนะคะทั้งเวทีมิสแกรนด์นะคะรวมถึงเวทีมิสยูนิเวิร์สหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะในรอบการประกวดนะคะของปีหน้าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยแต่ละเวทีนะคะจะมีความปังอลังการขนาดไหนอันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ